อสูรพลิกฟ้า ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้นี่ เหล่ท่อเอ้ยหล่อเท่ ท่านผู้อาวุโสข้าอยากให้ท่านคิดให้ดีหากท่านจะโทษที่ข้าทำแบบนี้กับตระกูลอัคคีผลาญฟ้าแล้วหาว่าสิ่งที่ข้าทำนั้นมันมากเกินไปแล้วล่ะก็แล้วสิ่งที่ตระกูลอัคคีผลาญฟ้าทำมาตลอด 1,000 กว่าปีนับตั้งแต่ก่อตั้งตระกูลมามันไม่มากเกินไปแล้วหรือยังไงกี่คนแล้วที่ต้องถูกกลั่นแกล้งกี่คนแล้วที่ถ้าหากว่าไม่ยอมจำนนต่อคนพวกนี้ก็ต้องตายแล้วไม่สามารถเรียกร้องความชอบธรรมอะไรได้นี่น่ะเหรอนามแห่งความชอบธรรมที่ท่านนำมาใช้เป็นข้ออ้างในการกำจัดข้าข้าได้ยินมาว่าท่านเองก็มีความสนิทสนมใกล้ชิดกับอาณาจักรวังวายุครามเป็นอย่างดี ท่านย่อมรู้ดีว่าสถานการณ์ของวังวายุครามก่อนหน้านี้น่ะกำลังตกอยู่ในวิกฤตมากแค่ไหนถ้าหากว่าข้าไม่ยื่นมือเข้าไปยุ่งแล้วล่ะก็ป่านนี้องค์จักรพรรดิแห่งอาณาจักรวังวายุครามเองก็คงสวรรคตไปนานแล้วในสายตาของข้าน่ะคำว่านามแห่งความยุติธรรมจากสวรรค์ของท่านมันก็เป็นเพียงแค่ชื่อเท่ๆที่ประดับบ่าท่านไว้ก็เท่านั้นเอง หยุนเชอไม่ว่าเจ้าจะพูดกล่าวอ้างชักแม่น้ำทั้งห้ามามากแค่ไหนมันก็ไม่ทำให้บาปที่เจ้าก่อไว้หายไปหรอกนะยังไงซะวันนี้เจ้าก็ต้องตายอยู่ที่นี่อยู่ดีนี่ท่านยังไม่เข้าใจอีกงั้นเหรอที่ข้าพูดมาทั้งหมดข้าไม่ได้พูดกล่าวอ้างเพื่อขอร้องให้ท่านละเว้นข้าและถ้าหากว่าท่านไม่ใช่ท่านผู้อาวุโสที่เป็นที่ล่ำลือแล้วล่ะก็ข้าคงไม่มาสนใจท่านแบบนี้หรอกนะ แต่ข้าเองก็ต้องขอบอกท่านไว้ก่อนว่าเพียงแค่ท่านเพียงคนเดียวนี่นะไม่อาจทำให้ข้ารู้สึกกลัวได้หรอกนะถึงแม้ว่าท่านจะสามารถฆ่าข้าได้ภายในไม่กี่กระบวนท่าก็ตามเอาเป็นว่าวันนี้ข้าขอประลองกับท่านดูสักครั้งหน่อยก็แล้วกันย่า ฮะ เพียงพริบตาเดียวก็สามารถสร้างบาดแผลให้กับข้าได้แล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย เมื่อกี้นี้น่ะเป็นเทคนิคการโจมตีผ่านช่องว่างในอากาศเพลงกระบี่ของเขาแข็งแกร่งจริงๆถึงจะบอกว่าผู้ที่อยู่ในระดับนี้อยู่ในขั้นที่ต่ำที่สุดแต่นี่มันก็ยังเป็นไปไม่ได้เลยที่เจ้าจะชนะเขา แล้วในโลกนี้นะ มันมีเพียงแค่คนเดียวที่ใช้กระบวนท่านั้นได้หรือยังไงกัน น่าสนใจดีนี่ท่านผู้อาวุโส แต่ข้าขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าบาดแผลที่ท่านทำกับข้าเมื่อกี้นี้นะไม่เจ็บไม่คันเลยสักนิดเดียวย่า แรงกดดันนี่มัน ไม่เลวเลยนี่เจ้าทำให้ข้าต้องใช้พลังออกถึง 70% เพื่อที่จะล้มเจ้าให้ได้ข้าไม่แปลกใจเลยล่ะว่าทำไมเจ้าถึงสามารถทำลายตระกูลอัคคีผลาญฟ้าได้ด้วยตัวคนเดียว แต่ก็น่าสงสารอยู่ล่ะนะที่ความสามารถอันเก่งกาจของเจ้าดันมาอยู่กับคนที่ใจต่ำทรามเช่นเจ้าแบบนี้ ท่านปู่ได้โปรดหยุดก่อน ท่านปู่ได้โปรดท่านอย่าฆ่าเขาเลย ข้าน่ะรู้จักกับเขาเป็นอย่างดี คนคนนี้น่ะไม่ใช่ปีศาจอย่างที่ใครต่อใครพูดกันหรอกนะขอรับ
แทนที่เจ้าจะอยู่ในหมู่บ้านกระบี่สวรรค์แบบสบายๆแต่เจ้ากลับเดินทางมาไกลถึงนี่เพื่อมาปกป้องไอ้ปีศาจชั่วตัวนี้อย่างนั้นเหรอสิ่งที่มันทำกับตระกูลอัคคีผลาญฟ้าน่ะต่อให้มันต้องตายไปอีกร้อยครั้งพันครั้งก็ยังชดใช้ไม่มีวันหมด
ท่านปู่นี่นะเป็นเพราะว่าตระกูลอัคคีผลาญฟ้ากลั่นแกล้งเขามาตลอด นอกจากนี้แล้วเขายังเป็นลูกพี่ของข้าอีกด้วย ข้าน่ะเคยสัญญากับเขาไว้ว่าข้าจะคอยปกป้องและดูแลเขา ถ้าหากว่าท่านปู่คิดจะฆ่าเขาแล้วล่ะก็ท่านต้องข้ามศพข้าไปก่อน
นี่ไอ้หลานคนนี้
ไม่ต้องแล้วล่ะเจียน้อย ข้าขอบใจเจ้ามากนะที่เจ้ามาปกป้องข้า การกระทำของเจ้าในครั้งนี้น่ะข้าจะไม่มีวันลืมเลย แต่ว่านะ เรื่องนี้น่ะเป็นเรื่องที่ข้าได้ก่อขึ้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองเข้ามาเสียสละเพื่อข้าหรอกนะ ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ วางใจเถอะ ข้าน่ะไม่เป็นไรแน่นอน เจ้าอยู่ที่นี่จะยิ่งทำให้สถานการณ์มันยุ่งยากมากขึ้นไปอีก ทั้งกับปู่ของเจ้าและตัวข้าเองด้วย ข้าขออภัยที่ให้ท่านต้องรอนาน
ถ้าอย่างนั้นก็เข้ามาเลย
ประตูแดนชำระล้าง เปิดออกถล่มฟ้าสะเทือนปฐพี
อะไรกันทั้งที่มีอายุเพียงแค่19 ปีและยังอยู่เพียงระดับปราณปฐพีแต่พลังปราณที่เจ้านี่ปล่อยออกมามัน
ย่า
เหรอ ขอบเขตกระบี่สวรรค์ เพื่อป้องกันกระบวนท่าเมื่อกี้แล้วข้าต้องดึงพลังปราณทั้งหมดที่มีมาใช้ถึง 40% ไม่ต้องสงสัยเลยว่าถ้าเจ้าหนุ่มนี่ได้ก้าวเข้าสู่ชั้นปราณฟ้าเมื่อไหร่แล้วล่ะก็ข้าคงไม่อาจหยุดเขาได้แน่ยังไงซะตอนนี้ข้าก็ไม่ควรเสียเวลาไปมากกว่านี้อีกแล้วไม่ว่ายังไงวันนี้ข้าก็ต้องฆ่าเจ้าเด็กนี่ให้ได้ ตายซะเจ้าปีศาจ
ลูกพี่ระวังผนึกเมฆาผนึกตะวัน
ย่าเป็นไปได้ยังไงกันเอานี่ไปกิน อะไรกันเคล็ดวิชาเยือกแข็งงั้นเหรอเป็นไปไม่ได้
นี่มัน ชิงเย่
เมื่อปีที่แล้วข้าเคยได้ยินเรื่องราวของศิษย์จากวังเซียนเยือกแข็ง ไม่เพียงแค่ศิษย์คนนั้นจะเกิดมาพร้อมกับร่างกายและโชคชะตาที่แข็งแกร่ง ด้วยอายุเพียง17 ปีในตอนนั้นเด็กคนนั้นสามารถก้าวเข้าสู่ระดับพลังปราณชั้นจักรพรรดิได้ และตอนนี้เมื่อศิษย์จากวังวายุครามผู้นั้นได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าข้ากลับอยู่ในระดับชั้นปราณจักรพรรดิขั้นที่4ซะแล้วดูเหมือนว่ายุคสมัยของข้าจะผ่านพ้นไปแล้วอย่างนั้นสินะการที่ได้เห็นเด็กรุ่นใหม่แบบนี้แล้วมันเหมือนกับว่าข้าได้เห็นบางอย่างที่คนในยุคสมัยของข้าไม่อาจเอื้อมถึงได้เลย
ท่านผู้อาวุโสกล่าวเกินจริง ข้าน้อยมิได้มีพลังมากมายเช่นนั้น ก่อนอื่น ข้าน้อยต้องขออภัยที่เข้ามายุ่งเรื่องของท่านผู้อาวุโส แต่ข้าน้อยอยากจะขอร้องให้ท่านผู้อาวุโสปล่อยชายคนนี้ไป คนคนนี้น่ะไม่ใช่คนที่มีจิตใจโหดเหี้ยมอย่างที่ท่านรู้จัก
นี่เจ้ากำลังปกป้องหยุนเช่ออยู่อย่างนั้นเหรอ สิ่งที่เจ้าทำอยู่นี่นะคือความต้องการของเจ้าเพียงคนเดียวหรือเป็นความต้องการของวังเซียนกันล่ะฮะ
สิ่งที่ข้าทำอยู่นี่น่ะเป็นทั้งความต้องการของข้าเองและความต้องการของสำนักวังเซียนเองก็เช่นกัน เหนือสิ่งอื่นใดแล้วนั้นหยุนเช่อยังเป็นสามีของข้าอีกด้วยในฐานะของสามีภรรยาแล้วข้าไม่ควรเพิกเฉยต่อเรื่องนี้หยุนเช่อน่ะทำเพื่อสำนักของข้ามามากและสิ่งที่ข้าทำอยู่ก็เพื่อเป็นการตอบแทนกับสิ่งที่เขาทำกับวังเซียนเช่นกัน
ข้าไม่เห็นว่าสำนักวังเซียนของเจ้าจะต้องเจอกับปัญหาอะไรเลยสักนิดและเรื่องที่หยุนเช่อทำนั่นมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรให้อภัยได้
ถ้าหากว่าท่านผู้อาวุโสยังคิดแบบนั้นอยู่อีกแล้วล่ะก็ข้าน้อยก็คงต้องขอเสียมารยาทแล้วล่ะ
กระบวนท่าเมื่อกี้ดูไม่เหมือนกับเคล็ดวิชาของวังเซียนที่ข้าเคยรู้จักเลยหรือว่าเจ้าจะสำเร็จเคล็ดวิชาเหมันดับเทวะแล้วกัน
หาเคล็ดวิชาเหมันดับเทวะอย่างนั้นเหรอ นั่นมันเป็นเคล็ดวิชาสูงสุดของวังเซียนเมคาเยือกแข็งที่เมื่อ 1,000 ปีที่แล้วปรมาจารย์ผู้ก่อตั้งวังเซียนเป็นผู้ใช้ได้เพียงคนเดียวเท่านั้นนี่นะ
ข้าขอชื่นชมในตัวเจ้าจริงๆที่สามารถผ่านการฝึกฝนทั้งร่างกายและจิตใจมาได้จนถึงขั้นนี้และในอีกไม่ช้าข้าเองก็เชื่อว่าเจ้าจะสามารถเข้าถึงเคล็ดวิชากระบี่เยือกแข็งกับจิตวิญญาณเยือกแข็งได้อย่างแน่นอน ด้วยความแข็งแกร่งของเจ้านั้นข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องนำพาชื่อเสียงและเกียรติยศมาสู่สำนักวังเซียนเมคาเยือกแข็งได้ไม่ยากแน่ แต่ว่าตอนนี้นะไม่ว่ายังไงความสามารถของเจ้าก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าอยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเจ้าจงหลีกไปซะ นางเซียนเซี่ยชิงเย่ผู้นี้มีความตั้งใจที่จะปกป้องเจ้าหยุนเช่ออย่างไม่ลดละเลยจริงๆถ้าเป็นแบบนั้นแล้วข้าคงต้องทำให้นางสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ไปก่อนเหรอนี่มัน ย่า นี่เจ้ายังมีแรงสู้กับข้าอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ
ชิงเย่ไม่ว่ายังไงตอนนี้ในหัวของข้านั้นไม่ได้มีความคิดที่จะหนีเลยแม้แต่นิดเดียวถึงแม้ว่าผู้อาวุโสท่านนี้จะแข็งแกร่งมากแต่ถ้าพวกเราร่วมมือกันแล้วล่ะก็นี่ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่พวกเราจะสามารถเอาชนะเขาได้เจ้าเชื่อใจข้าหรือเปล่าล่ะ เออข้าเชื่อ
จงลุกโชนสายเลือดแห่งเทพหงสา
ชิกเย่ตอนนี้พลังของข้าสามารถอยู่ได้อีกเพียงแค่20ลมหายใจเท่านั้นที่เหลือนั้นข้าคงต้องพึ่งพลังของเจ้าแล้วล่ะ ตอนนี้ละขอบเขตเยือกแข็ง
เคล็ดวิชาเสียงกระบี่สวรรค์ของข้านะสามารถตัดผ่านได้ทุกสิ่งอย่างไม่เว้นแม้กระทั่งขอบเขตพลังปราณของพวกเจ้าที่จะสร้างขอบเขตมาเพื่อสู้กับข้าแบบนี้มิแต่จะเป็นการรีดเร้นพลังปราณของพวกเจ้าให้หมดเร็วยิ่งขึ้นเท่านั้นแหละนะ
จริงอย่างนั้นเหรอท่านผู้อาวุโส
นี่มันอะไรกัน
ขอบเขตจิตวิญญาณเทพมังกรบรรพกาล
นี่มันเป็นไปไม่ได้ ทั้งหมดนี่เป็นเรื่องโกหกแน่ๆ ทำไม ข้าถึงได้รู้สึก กลัวเจ้าเด็กนี่ขนาดนี้กัน